น้ำกงน้ำกรดนี่ลองดูได้หรือเลือกจะฟันลองดูก็ได้นะครับในนี่ครับคือแร่ธาตุกายสิทธิ์นะฮะมีแร่มีเหล็กเหล็กเหล็กเล่งเหล็กกระจายเหล็กประแสงน้ำพลอยนี่พิษน้ำพลอยพิษสินจินดาอยู่ยงคงกระพันจะตีแค่กำเลยฮะลองดูได้เลยครับ
ฮะ ฮะ อืม อ๋อเหรอแค่กรรมนี่ยังไงอาจารย์
ครับผม ครับผมอธิษฐานเอากรรมลองดูได้นี่ของดีมีไม่มากครับนี่คือของจริงครับ
อืม
นะฮะคือว่าแร่ธาตุกายสิทธิ์เป็นทางอยู่ยงคงกระพันจะตีคาดแคล้วโชคลาภในการงานและการเงินครับ
อืมโอ้โห
ครับผม
อาจารย์พวกนี้เนี่ยแร่ธาตุกายสิทธิ์พวกนี้เนี่ยมีพวกเหล็กไหลพวก
มีหมดนะครับมีขี้เหล็กไหลนะฮะ มีมวลสารอย่างเพียบเลยครับให้อยู่ยงคงกระพันตีลองดูได้บางคนไปฝังเหล็กไหลในตัวเองหรือว่านี่แร่ธาตุกายสิทธิ์ครับ
อืม อืม
ให้อยู่ยงคงพันตีคาดแคล้วเมตตามหาเสน่ห์
อ่าสุดยอดเลยนะฮะที่อาจารย์
โชคลาภเล่นการพนันดี
อืม
นะซื้อหวยซื้อ5
นะ
ออก 6ซื้อ6ออกแก่ซื้อล่างออกบนซื้อบนออกล่างบวกตึงโบไม่แดงเปิดฝากระทิงแดงไม่มีโชคลาภต้องบูชาตะกรุดแร่ธาตุกายสิทธิ์สถานเดียวครับแล้วมึงจะรวยแล้วมึงจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนครับ
อืม อืม อืมแน่นอน